สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาทำเมนู เรียกว่า ได้ยินชื่อแล้วชื่นใจแน่นอนทุกคนนั่นคือเมนูสละลอยแก้วนะครับผมสละของเราทำมาจากสละ พันธุ์สุมาลีนะครับผมที่ขึ้นชื่อว่าหอมและ อมหวานอมเปรี้ยวนะ ซึ่งวันนี้เรามาทำสละลอยแก้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม เรามาแกะเปลือก นอกเปลือกในนะครับผมแล้วก็ขวานเม็ดกันก่อนเลยนะครับผมสละ พันธุ์สุมาลี เราต้องลอกฟิล์มบางๆออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำการแกะ เอาเม็ดในออกเลยครับผม ต้องพยายามระวังหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มีดปอกผลไม้คมมากเลยทุกคน นี่ครับ คำเตือนนะครับแนะนำอย่าให้น้องๆหนูๆ เล่นมีดนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนี่ยหน้าตา ของ สละ พันธุ์สุมาลีที่เราลอก เปลือกออกแล้วก็ขวานเม็ดนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับผม ครับผมส่วนประกอบของสละลอยแก้วของเราก็จะประกอบด้วย สละนะครับผมอันนี้เป็นสละพันธุ์สุมาลีนะครับผมอันนี้เป็นสละ ที่เรา ลอกแกะเปลือกลอกเปลือก ในออกแล้วก็ควานเม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม น้ำตาลทราย เกลือนะครับผม วันนี้เราจะไม่ใช้ใบเตยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เราทำช่วงเคอร์ฟิวนะครับผมก็เลย เดินทางไปหาใบเตยยากสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราจะอาศัยความหอมของ สละสุมาลีนะครับผมสละสุมาลีนี่ก็จะ มีเอกลักษณ์คือหวานอมเปรี้ยวนะครับแล้วกลิ่นของเขาจะหอมละมุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะทุกคน เราจะใส่น้ำลงไปนะครับผม นี่นะทุกคน จากนั้นตามด้วยเกลือนะครับผมใส่เกลือลงไปนะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดสักครู่นะครับผม พอน้ำเดือดก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะทุกคน ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ เราพยายามคนให้น้ำตาลละลายนะครับผม รอให้น้ำเขาเดือดก่อนนะครับผมน้ำเชื่อมของเรานะค่อยใส่ สละลงไปนะครับผม พอน้ำตาลละลายแล้วน้ำเดือดนะครับผมเราใส่สละที่เราแกะสลักเอาเม็ดออกเลยนะครับผม สละของเรานะครับผมเราก็ใส่ไปเลยทุกคน เราก็จะได้สละลอยแก้วแล้วครับผมเดี๋ยวก็ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดฝาเอาลงได้เลยนะครับแล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะให้เย็นๆหรือว่าใส่น้ำแข็งก็อร่อยที่สุดเลยนะครับผม หวานหอมอมเปรี้ยวอมหวานนะครับผมชื่นใจทุกคน นี่นะครับใส่น้ำแข็งลงไปเล็กน้อยอืมสุดยอดครับ หวานชื่นใจทุกคนสละลอยแก้วของเรา ทำโดย O jO ชาแนล นะครับผม นี่นะครับผมสละลอยแก้วของเรานะครับผมเรียกว่า กลิ่นหอมหวานชื่นใจเลยนะทุกคนนี่ดู เนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับผม เป็นไงนี่ หอมหวานชื่นใจเย็นเจี๊ยบ ชื่นใจเลยทุกคนอากาศร้อนๆเนี่ยทานสละลอยแก้วเนี่ย สุดยอดครับผม นะ เต็มเต็มคำทุกคน ของเขาดีจริงๆทุกคน ครับผมจบไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนคงชอบนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล นะครับผมวันนี้มาทำเมนูสละลอยแก้วนะครับผมหวังว่า จะเป็นที่ชื่นชอบนะครับผมเรียกว่า ทานหวานๆเย็นๆนะครับอมหวานอมเปรี้ยวอากาศร้อนๆนี่ทานสลัดลอยแก้วรับรองสุดยอดเลยครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจมารับชมโอโจ้เยอะๆนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย